มาข้อ สามสิบสาม ข้อนี้เป็นเรื่องของพฤติกรรมสัตว์ เขาศึกษาพฤติกรรมของหนอนแมลงชนิดหนึ่ง เขาก็จะมีกล่องที่เป็นรูปกากบาทแบบนี้ แล้วเขาก็จะเอาหนอนแมลงที่เพิ่งฟักออกจากไข่ร้อยตัวมาวางไว้ตรงกลางกล่องตรงนี้ หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาทีหนอนมันก็กระดึบกระดึบกระดึบของมันไปเรื่อย เขาก็ดูว่าหนอนมันจะกระดึบไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ ก็คือพวกนี้สิ่งเร้าทั้งนั้นเลย เขาอยากรู้ว่าหนอนมันตอบสนองต่อสิ่งเร้าพวกนี้ยังไง มันจะเข้าหาอะไร เข้าหาแสงไหม เข้าหาความชื้นไหม หรือว่าออกจากแสง ออกจากความชื้นอะไรยังไง เขาก็ดู เขาก็ทดสอบสามครั้งเพื่อความชัวร์ ทดลองซ้ำได้ผลเยอะ ผลจะน่าเชื่อถือกว่าเนาะ อ่ะ ผลที่เขาได้เป็นแบบนี้ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม มันดูไม่ค่อยต่างกันมาก อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกัน พบว่าหนอนที่อยู่ตรงกลาง ไปฝั่งที่มีแสงและชื้น กับฝั่งที่ไม่มีแสงและชื้น ไอ้ฝั่งมีแสงและแห้งกับไม่มีแสงและแห้งเนี่ย ไม่มีหนอนตัวไหนไปเลย แปลว่าหนอนมันจะต้องเข้าหาสิ่งเร้าอะไรสักอย่างที่มีอยู่ในสองช่องนี้ ซึ่งไอ้สองช่องเนี้ยมันก็แบ่งแทบจะครึ่งๆเลยนะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ งั้นหมายความว่ามันจะต้องมีสิ่งเร้าอะไรสักอย่างที่หนอนไปที่ทำให้หนอนมาสองอันนี้ แต่อีกอันหนึ่งอ่ะไม่มีผล มันหนอนมันหาอะไรล่ะ สิ่งที่สองกล่องนี้สองฝั่งนี้มีเหมือนกันก็คือความชื้น จากผลตรงเนี้ยทำให้เราพอจะบอกได้ว่าหนอนน่าจะหาความชื้นว่ะ แต่แสงเนี่ยไม่มีผล เพราะว่าต่อให้จะมีแสงหรือไม่มีแสง มันก็ไปพอๆกัน ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แต่ว่าที่แห้งเนี่ยหนอนไม่น่าจะชอบเท่าไหร่ เพราะว่าที่แห้งมันไม่ไปเลย จากตารางนี้เราก็เลยสรุปได้แล้วว่าสิ่งเร้าที่หนอนมันตอบสนองคือความชื้น หนอนจะเคลื่อนที่เข้าหาความชื้น แสงไม่มีผล อ่ะ มาดูช้อยกัน พฤติกรรมที่หนอนแมลงแสดง อันนี้ช่างมันไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน แต่สิ่งเร้าที่มีผลต่อพฤติกรรมนี้คือความชื้น ไม่ใช่แสง ดังที่ได้อธิบายไปแล้ว แล้วมันคือพฤติกรรมประเภทไหน เป็น Fixed Action Pattern เป็น Orientation หรือเป็น Habituation ในข้อนี้เราต้องตอบว่าเป็น Orientation เนาะ ข้อสาม เพราะว่า Orientation คือการตอบสนองต่อปัจจัยทางกายภาพ เช่นแสง ความชื้น อุณหภูมิ นิยามนี้เขียนอยู่ในหนังสือสสวทเลย ก็คือมันจะมีความชื้นอยู่ ความชื้นเป็นปัจจัยทางกายภาพ มันก็เลยตอบสนองต่อปัจจัยนี้ โดยการเข้าหาหรือว่าออก ออกจากความชื้น อย่างในกรณีนี้คือมันเข้าหาความชื้น เป็น orientation Habituation เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ก็คือมันมีการกระตุ้นโดยสิ่งเร้าเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆช่วงแรกๆก็ตอบสนองอยู่ แต่พักหลังๆเริ่มจะเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้แม่งไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต ก็เลิกที่จะตอบสนองไป ตัวอย่างคลาสสิก กากับหุ่นไล่กา แรกๆก็กลัวหุ่นไล่กาอยู่ แต่พักหลังๆเริ่มรู้ว่าหุ่นไล่กามันไม่มีผลต่อชีวิตมัน มันก็เริ่มไม่กลัว แล้วก็มาเกาะหุ่นไล่กา ส่วน Fixed Action Pattern อีกคำหนึ่งที่เราอาจจะคุ้นเคยเหมือนกันคือคำว่า chain of reflex ก็คือจะเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด เป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะซับซ้อน แล้วก็เป็นการเป็นพฤติกรรมที่มีรูปแบบเฉพาะตัวของแต่ละสิ่งมีชีวิต ไม่ได้มีสิ่งเร้าอะไรพิเศษขนาดไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้เป็นการตอบสนองต่อปัจจัยทางกายภาพเนาะยกตัวอย่างเช่นการชักใยของแมงมุม การดูดนมของเด็กเป็นต้น มันจะเป็นพฤติกรรมที่ซับซ้อนมากกว่า orientation เนาะสำหรับข้อนี้ก็มองว่าเป็นข้อที่น่าเก็บอยู่ข้อหนึ่ง โดยเฉพาะการตีความผลตรงนี้ เป็นอะไรที่คาดหวังว่าทุกคนน่าจะทำได้เนาะส่วนอันนี้ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาอยู่แล้วเรื่องพฤติกรรม ก็ลองไปทบทวนดูว่าพฤติกรรมแบบไหนมันมีลักษณะเด่นยังไงมันคือการแสดงออกแบบไหนเนาะสำหรับข้อนี้ตอบข้อสามจ้ะ